ข่าวดีแฟนผีแดง โอนาน่า ตัดสินใจแล้ว หลังทีมจากซาอุสนคว้าไปเฝ้าเสาซัมเมอร์นี้ องเดร โอนาน่าลั่นขออยู่เฝ้าเสาผีแดงต่อแม้ทีมซาอุทาบทาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกสิบแปด องเดร โอนาน่า ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะมีข้อเสนอที่น่าสนใจจากทีมในศึกซาอุดิโปรลีกก็ตาม รายงานจาก อี เอส พี เอ็น เปิดเผยว่าในด่านชาวแคเมรูนซึ่งย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัว สี่สิบสามจุดแปด ล้านปอนด์และยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมมาโดยตลอดได้รับความสนใจจากทีมดังในลีกซาอุดีอาระเบียที่ต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดกับโอนาน่ายืนยันว่าผู้รักษาประตูรายนี้ยังคงต้องการที่จะอยู่เฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปเว้นแต่ว่าสโมสรจะแจ้งให้เขาทราบว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่สถานการณ์ของผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้ายังคงมีความไม่แน่นอน เนื่องจากนอกจากโอนาน่าที่ได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิโปรลีกแล้ว ทอมฮีตันผู้รักษาประตูมือสามของทีมก็จะแขวนถุงมือหลังจบฤดูกาลนี้ขณะที่อันตายบายินเดียผู้รักษาประตูอีกรายของทีมก็มีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมเช่นกันเพื่อโอกาสในการลงเล่นและติดทีมชาติตุรกีไปลุยศึกฟุตบอลโลก